เดินกลับออกจากน้ำตก มาจะถึงที่จอดรถแล้วนะครับ ก็ วันนี้ก็คงเที่ยวเท่านี้แหละครับ พรุ่งนี้เช้าก็จะขึ้นโบรโม ไปเดินเล่นไปถ่ายรูป สักเล็กน้อยที่โบรโมนะฮะ แล้วก็จะไปลอมบ็อก ต่อ เกาะลอมบ็อกเพื่อหา ที่ เดินเล่นฮะ ไปหาที่เดินเล่นที่เกาะลอมบ็อกครับ อืม อืมมอเตอร์ไซค์เขามีทะเบียนอยู่ข้างหน้าด้วย แปลกดิ ป้ายทะเบียนหน้า แล้วก็มีป้ายทะเบียนหลังด้วย แต่บางคันเขามีป้ายทะเบียนหลังอย่างเดียว อย่างคันนี้ไม่ติดป้ายทะเบียนหน้าติดแต่ข้างหลัง แปลก จบแล้วครับ Madakaripura น้ำตก เสร็จสิ้นทริปนี้แล้วนะครับ
ประทับใจมากครับ มีโอกาสก็มากันนะครับ